เอา
เฮ้ย
ละ map โรงเรียนนะครับ อุ้ยจะบอกว่า map โรงเรียนนี้เป็น map ที่แบบยากมากนะ เพราะว่าพื้นที่ทางหนีทีไล่มันค่อนข้างน้อยค่ะทุกคน
เอ้าทำไมให้เป็นเป็นฆาตกรนะ
น้อยน้อย เอ้า
เฮ้
เอาเหรอ
อ่ะ
ย แม่ชีอย่างนั้นเหรอ เฮ้อตอนนี้เกมเขาก็มีเป็นธีมแบบคริสต์มาสด้วยนะคะ ใครที่เปลี่ยนชุดมาก็จะได้เป็นชุดคริสต์มาสแบบนี้เลย
แต่ผมไม่ถ่ายคุกกี้มาก เอาผมลืมเปลี่ยน
ฮ่าฮ่า
เล่นอะไรดีนะ
น่าเกลียด น่าเกลียดมาก ไหนดูเซ่ไหนดูเซ่
เฮ้ย เล่นตัวนี้เล่นตัวนี้
เอาล่ะ เกมนี้สนุกมากค่ะทุกคนมันแบบว่าเราจะต้องปั่นไฟห้าเครื่องนะคะ
นี่เหรอ
เออ
กติกาเนาะแล้วก็เราสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะคะ
ไป
เพื่อที่ให้ฆาตกรเนี่ยจับเราไม่ได้
ครอปโฟเบีย
ว้า
เอ้ย
ว
อยู่ไหนกันบอกหน่อย
แทงให้พี่แป้งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ไม้เป็น ไม้เป็นตัวอะไรอ่ะ
ไม่บอก
พี่ไหมเป็นผีแม่ชีแบบแม่ชีลูกตา
ไม่ใช่ ผมเป็นผีผู้หญิง
ก็แม่ชีลูกตาไงพี่ผีผู้หญิงสวยๆใช่ปะ
อ่า
เฮ้ยสวัสดี
นี่ใครอ่ะ
เราเอง
สวัสดี ฉันกำลังแอบมอง แอบมองเธอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตอนนี้ยังไม่เจอพี่ไม้นะทุกคนยังไม่เจอพี่ไม้
เฮ้ยต่อไม้อยู่ไหนอ่ะ
หนึ่ง
แปลงร่าง
เจอยังอ่ะ
เฮ้ย เสียงเพลง
อุ้ยมา
มีเสียงเพลงดึงดึงโอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
อ้าเก้าอี้พังเก้าอี้พังอ้าเก้าอี้พังเอ้า
โอ้ย
อะไร
คือชาโม่ไม่บอกว่ามาทางไหน
เฮ้ยรีบหนีจากตรงนี้ก่อน
โอ้โหโหโห
มันบอกไม่ทันแล้ว
ทุกคนบอกเลยนะว่าตอนนี้เราได้สูญเสียพี่กิตไปแล้ว
งงแง
พี่กิตโดนนั่งเก้าอี้ไปเรียบร้อยค่ะ โอ้ my god
ช่วยผมด้วย
พี่ไม้เฝ้าไหมพี่ไม้เฝ้าไหม
สวัสดี
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ทำไม ไปไหนแล้วไม่รู้แต่ไม่รู้ก็ตายอยู่
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ฉันเห็นแกฉันเห็นแกนะ
รู้ได้ไงแกไม่ควรรู้แกไม่ควรรู้ช่วยเรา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 
ฉันเห็นแก
อ้าว
อู้ฟันเป็นหมูนะ
ไปลุกไปลุก
อ้าวเอาเอาใครปิดประตูใครปิดประตูนี่
อยากกู นี่
เอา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 
<laughs> ผมผิด
โอ้โห
ทำอะไรกันนี่
คุณเลวร้ายเกินไปอ่ะ
เฮ้ยเห็นนะ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นไรครับเห็นไรครับ
no
ไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วเฮ้ยหนีไปหนีไปปิดประตูปิดประตูปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยเอออย่างนั้น
ไม่มีอยู่แล้ว
อืม
อืม
โอ้โห แล้วคือบรรยากาศโรงเรียนคือเขามีเสียงเพลงพวกไอ้นี่ด้วยนะ เพลงตามห้องต่างๆอะไรประมาณเนี้ย เด็ดมากเฮ้ยแป้งเจอของบางอย่างที่เราจะแปลงแล้วพี่ไม้จะไม่รู้
จริงเหรอ
ว่าเราจะเป็นอะไร
แป้งอยู่ชั้นไหนดีกว่า
เอ่อชั้นสอง
<laughs> อยู่ชั้นหนึ่งชัวร์
โอ้โห เฮ้ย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 
เขาใช้ skill
ทุกคนทุกคนมันมีของเด็ดมันมีของเด็ด
เขาใช้ skill ลูกตา
เฮ้ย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 ใครเป็นหมู
<laughs> อูด
อ้าวอย่างนี้ทำไมก็รู้สิ
แป๊บหนึ่งขออนุญาตเพิ่มเสียงพี่ไม้หน่อยนะคะพี่ไม้ตอนนี้เรา
อ้าว
เราห้ามฆ่ากัน
เฮ้ย
เออ ใครตอด
มีใครตดด้วยเนี่ย
เอ๊ะ เอิดเอิด
อุ้ย
เอิดเอิด
อุ้ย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 
เอิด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  ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราไม่ละ
คุณอย่ามา เฮ้ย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 
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
ดี
พี่ไม้
ทำไมพวกนายทำไมพวกนายไม่ทำงาน
อะไรเหรอ
<laughs> เพราะพวกเราชอบเล่นยังไงล่ะ
ตรงนี้หมูแพง
พี่โม
เออเราช่วงนี้
อันนี
สวัสดี
เราเป็นของแพงเราเป็นของแพง
้ คุโรบุตะมาแล้วเฮ้ยไอ้คนชั่ว
ช่วงนี้โลเท่าไหร่ อุ้ย
คุโรบุตะมาแล้
<laughs>
อื
ว
มอยู่ไหนนะ
พี่ไม้ถ้าพี่ไม้เห็นหนูพี่ไม้ต้องสัญญาว่าพี่ไม้จะไม่ฆ่าหนู
ฉันจะไม่ฆ่าเธอ
โอเคไหม
เราเป็นทาโก
ห้ามฆ่าหนู พี่ไม้หันหลังมาพี่ไม้ต้องสัญญาคุโรบุตะ
จะแค่ ไหน หมูอะไรวะน่ะ
<laughs>
<laughs> คือทำไมก่อน
นายต้องสัญญาว่านายจะนายจะไม่ฟันฉันเพราะฉันคือของแพงอ้า
ยังไม่ทันฝันเลย
อย่าทำฉัน
แค่เดินชน
ฉันคือของแพงมานี่มานี่ฉันจะพานายไปหาเพื่อนของฉัน
อ่ะไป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 หาเพื่อน
มามา ฉันจะเป็นกบฏ
เฮ้ย
นี่ไงเพื่อนฉันอยู่นี่ฆ่ามัน
เอ้ย มีพาไปหาเพื่อนด้วยโคตร
ฆ่า
เฮ้ย
แย่
มันฆ่ามัน
เฮ้ย
เฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ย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 
ดีมากทำดีมาก
ไปดีกว่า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 
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ไม่
ไม่รู้
มัน
ผู้เล่นทางบ้าน
เอาเพื่อน ไม่ใช่เราเหรอเอาไม่ใช่ทางทางบ้านทางบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม้อย่าฆ่าเขาพี่ไม้อย่าฆ่าเขาเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดจริงๆหนูจะพาไปหาพี่โม่แต่มันเดินไปเจอคนนั้นก่อน
เอารอ เอารองั้นจะรอหาโม่นะ
ใช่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 
ไม่
ตอนนี้เราทำ quest ไปก่อนนะครับผมเรายังไม่ quest เรายังไม่พร่องเลยสักนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน
คุณได้สักเครื่องยังวะเอา
ยังไม่
ด่า
ต้องอีกเหรอ
ขอไปช่วยเพื่อนแป๊บนึง
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จสักไอ้นี่เลยนะ
เพื่อนเรามาช่วย
สักเครื่องเลยนะ
เฮ้ยมีคนมีคนไปช่วยเพื่อนแล้ว
แล้ว อ้าพี่ไม้ ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
แกทำเพื่ออะไรแกทำเพื่ออะไร มิตรภาพ
มิตรภาพใครวะน่ะ
โอ้โห
ใครวะ
ล้มเลยอ่ะ
ล้มตรงไหนน่ะ
นั่นมันเพื่อนเพื่อนทางบ้าน
เอ้า
ล้มรอบสองเลย
เพื่อนของเรา
เฮ้ยเราต้องช่วยเพื่อนอ่ะ เราจะไม่ช่วยเพื่อนไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้คุโรบุตะทำเขาไว้แสบมาก
อีกเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วน่ะคุณลูกประตาคือใครครับเมื่อกี้
อู
ฉันเอง้ คุโรบุตะคือฉัน เฮ้ยใครก็ได้ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยตอนนี้ เพื่อนเหลือทีเดียวตายแล้วเนี่ย
อืม
ผมจะช่วยเพื่อนยังไงดี
ฉันเห็นนะ
คุณเห็นอะไร
เห็นเงาไงล่ะ
เงาอะไร
เงาอะไร
นี่ของชิ้นเล็กใครวะ
เฮ้ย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 
ไอ้ไอ้ไอ้ใครวะเนี่ย
เราต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อน พี่ไม้
ช่วยดิไปช่วยดิ
ใครใคร
ช่วยอยู่
ผมจุก
ใคร
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ผมจุกให้แล้วผมจุกให้แล้ว
ไปเพื่อนไปไปไปเพื่อนไป
ประตูปิดให้หมดผังให้หมด
ขอเปิดของก่อน ปั๊บ ได้อะไรมาเนี่ย
ได้เลย
ช่วยเสร็จยัง
ได้ lockpick มาโอเค
โอเค
อูอีอาอา
ตึ๊บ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 
เมื่อกี้ไม้มันไล่ผมมาเกือบตายอ่ะ
เออ ล่อไปก่อน โอ้โห
ไม่ไล่หรอก
ตอนนี้รู้สึกว่ามีเสียงพี่กิตดังขึ้นนะคะ
ไอ้หวัดดี
แสดงว่าพี่กิตโดนจากด้านล่างแน่นอน เราอยู่กันในห้องดนตรี พี่แป้งโดนทรยศ <laughs> พี่แป้งไม่ได้ทรยศ
แป้งอะโทษ
เมื่อกี้คือจะเอาพาไปหาเพื่อนแค่นั้นเอง
อืม
เอา
เฮ้ย
เอาเพื่อนตายแล้ว
แป้งนั่นแหละแป้งนั่นแหละทรยศคนอื่น
เอาเพื่อน
เฮ้ย ทำไมอะพี่ไม้
มันยืนยืนโง่โง่
เอาแสดงว่าเขาไอ้นี่หรือเปล่า
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
เขาเขามอบเหรอ
เขาเขาเขาไม่เห็นผมผมมาแบบหายตัวมา
โอ้
มันจะดูผมหายตัวไหมเดี๋ยวผมหายตัวให้ดู
เมื่อกี้ผมผมใช้วิชานินจาหายตัวกับตาไม้
แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน
เฮ้ย คุณอยู่ไหนก่อน
ตอนนี้เราต้องมองก่อนว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้าง เอ้ย เจอของใหม่
อูอี
เฮ้ยมันเสร็จแล้วเครื่องนึงนี่วะ
เฮ้ย นอกจากเราจะเป็นคุโรบุตะแล้ว ฉันจะเป็นของที่พี่กิจกินไม่ได้ ฮ่าฮ่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าชอบ
อ๋อปลาหมึกนะ
ชอบอีวาพรอปส์
เป็น
ชอบ
อีวาพลัส
ปลาหมึกเหรอ
ใช่ หนูเป็นปลาหมึกน้อย อี เฮ้ย โคตรเข้ากันนะดูดิ
ผมเป็นทาโกะ
ในระหว่างที่มีการทดลองกบนั้น เราก็เป็นปลาหมึกที่โดนทดลองเหมือนกัน ปลาหมึกชุบแป้งทอด
เฮ้ยพวกแป้งไม่อยู่แถวนี้อะตะไม้ไปทางนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ปัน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 
เฮ้ยคุณอยู่แสดงว่าคุณอยู่ข้างบนสินะ
พี่แป้งสวยจังวันนี้ เอาแล้ววันอื่นไม่สวยหรอ วันอื่นก็สวย
นั่นเด
อุ้ย
ต้อง
แย่จัง
เนียนอยู่นะพี่ เอ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
อุจวะ
มีคนโดน
อาจจะบวกอาจจะบวกอาจจะบวก ไปแล้ว โอ้โหยิ่ง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ทำยิ่งช้า ช่วยด้วย
วิญญาณตามติด
ช่วยดูด้วย
วิญญาณตามติด
อยู่นะ อยู่นะ อยู่นะ
หมูหมู
อุด
ขึ้น
ผม
อุด
ลงตา
ซ่อมอยู่
อุด
เฮ้ยเฮ้ยมันตันมันตัน
หนีไป
อยู่ชั้นไหนกันอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
มันตันมันตัน
ใครก็ได้ช่วยดูด้วยมันไม่มีประตู
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ใครเล่นประตูหมดเนี่ย บอกหนูมาเดี๋ยวนี้
อ่ะม่วง
ผมเล่นไปสองอันเอง
<laughs> ไม่รู้ไม่ใช่ผม
เฮ้ยหายไปแล้วว่ะ
แต่
ถามว่าเจอนี่
แต่ผมปั่นให้พวกคุณสองเครื่องแล้วนะ
ครับผม ครับผมครับผม
เอ้ยผมก็ปั่นเหมือนกัน
สุดยอด สุดยอด ตอนนี้พี่ไมค์ขึ้นไปชั้นสองนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
รู้ดิ พี่ไมค์ขึ้นไปชั้นสอง
โอเคชั้นชั้นชั้นสอง ชั้นสอง
<laughs> โอเค ลำต่อไป
ลูกโลกลูกโลกแตกแล้วลูกโลกแตกแล้ว
ลำต่อไป
ลูกโลกอยู่ไหน
สวัสดีครับใครอะ
โอ้ยตันอีกแล้วเหรอ
ลูกโลกแตก ลูกโลกแตกแล้ว
ช่วยดูด้วยช่วยดูด้วย
ผมว่าซีบิงนี่แหละต้องโดนแล้วแหละ
เฮ้ย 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 เกือบไปแล้ว
โอ้ลูก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
งูเงี้ย
คนปั่นนี่ชาโม่คนเดียวปะเนี่ย
เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ผมปั่นไปสองเครื่องแล้วอะ
เก่งมากค่ะพี่แป้ง คือเกมนี้มันแบบมันปั่นตรงที่ว่า เราสามารถแปลงอะไรก็ได้ไงพอดีแบบฆาตกรโดน stun อย่างเงี้ยเราก็แปลงร่างเป็นของแล้วก็เนียนไปเลย
lockpick มันทำอะไรได้ lockpick อ่ะ
lockpick สามารถเอ่อปลดปลดเราออกจากไอ
อืมอืม้อืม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 
ไอ้นี่ได้โต๊ะโต๊ะ
อ๋อโตได้หนึ่งครั้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยพี่โม่คือแบบทำงานหนักอะ
หาอยู่ เออโมหางานหนักมากเลย
พี่ว่าเป็นไงบ้างมีความสุขไหม
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
มันเจอมันเจอผมเมื่อกี้แล้วผมหนีไม่ได้เพราะผมมี item สองอัน
เฮ้ย ถึงแม้ว่าฉันจะไม่สวยแต่ฉันอร่อยนะ
ก็ไม่สวย
ฉันอร่อยนี่
ไม้ไปชิมดิ
ฉันกินของอร่อยเอ้ยอยาอยาอยา
ฉันเห็นแล้วไอ้อร่อยนะ
พี่กิตคุณอยู่ชั้นไหนเนี่ยคุณบอกมาเดี๋ยวผมไปช่วยคุณ
อ้
อืมอร่
ปั่น
าว
อยอร่อย
อร่อยแล้วทำไมเอาผมมากินแล้วผมเป็นไส้กรอก
ไม่ พี่โม่หนูกำลังช่วยปั่นอยู่
โอเคโอเคโอเคพี่กำลังปั่นอยู่
โอ้โห
แล้วเราไม่ช่วยตะกิดเหรอ
พี่กิตพี่กิตปลดเปลื้องตัวเองได้
ไปเลย หมดเพื่ออดีตที่ผ่านพ้นไป
กดยังไงวะ
กดได้ด้วยเหรอเก่งจัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รู้ต้นไม้อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อ้าว <laughs> เคยเห็นคนระแวงวะนี่คือคนระแวงสองพันยี่สิบสอง มีคนไปช่วยพี่กิตไหมเนี่ยพี่กิตปลดเปลื้องตัวเองไม่ได้เหรอ
มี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 
ถามจริง
ผมโดนผมโดนไล่อยู่ผมโดนไล่อยู่
เฮ้ย
แป้งต้องไปช่วยอ่ะ
มีมีมี
โอเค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  ดูเองดูเองดูเอง ขอเก็บเหรียญก่อน <laughs> คือแบบว่าไม่ช่วยเพื่อนนะเก็บเหรียญ
ผมกลับบ้านนอนแล้ว
เก็บตังค์อย่างเดียว
กำลังมาครับกำลังมาครับพี่กิตหนูหนูเดินไปแบบ
ไม่ต้อง ไม่ต้องช่วยพี่แล้วพี่ออกมาออกมาแล้ว
เอาเหรอ
เออ
คือหนูกำลังรีบเลยไงกำลัง
เออ
โอ้รีบรีบเลยอะ
เปิดกล่องกำลังเก็บเงินกำลังทุกอย่าง
รีบสุดๆอะ รีบแบบรีบตาตั้งเลยอะ
สุดๆ <laughs> เอ๊ปั่นเครื่องไหนต่อดีนะอุ้ยดูตรงนี้ดิ
บอกด้วยบอกด้วยบอกด้วย
เฮ้ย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 บรึ้ง
คนบอกด้วยเนี่ยคนบอกด้วยข้างไหน
เฮ้ยบรึ้ง
เฮ้ยเหลืออีกสองยังไง
ทุกคน มันมีตารางด้วยอ่ะ เหมือนกับว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันพยายามที่จะฆ่าไอ้เด็กพวกนี้มาก่อนหน้านี้แล้วดูดิ
ตารางอะไร โอ้
ตรงผนังในห้องสมุด
เฮ้ย
มีรอยนิ้วมือของเด็กๆด้วยนะ รีบไปดีกว่าเราบอกพิกัดเขาละ พี่โมเสร็จหรือยังเนี่ยช้าจัง
อ้ว
มันไล่ผมอยู่ชั้นสองเนี่ย
ว้าว
โอเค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 
เป็นตัวอัดหน้า
ฮึบ ไหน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 ใครทำพี่โมบอกมาหนูปกป้อง
มามา
ฉันจะ
ชั้นสอง
มา
ปกป้อง
เนี่ย
เนซึโมเอง
เดซูโม่วะ
ฮะ
<laughs> ใช่คือใครก่อน
มันอยู่ชั้นสอง
อ้า
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
อ้า อย่ามายุ่งกับฉันอี
อย่ามาอยู่กับกุ้ง
อย่ามายุ่งกับฉัน
มาให้ปั่นหน่อยดิ อย่าวิ่งเร็ววิ่งวิ่งไม่ได้
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันปล่อยฉันไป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  อี
ฉันวิ่งไม่ได้อย่าวิ่ง
อีกสองเครื่องเอง
อี้นี่อะไรวะ
อี อะไรอ่ะ
โคตรหา
ทำไมโดนอ่ะ
มันฉลาดเกินไป หนูแปลงร่างแล้วแล้วพี่ไม้มันไอ้นี่พี่ไม้มันชั่วมาก มันเอาลูกตาวางไว้ต่อหน้าหนูเลย เฮ้แกมันชั่วช้าสามาน
มันจะหลบ
ออกไปแกไปเอาคนอื่นนู่นอย่ามายุ่งกับฉัน
เอารอ ฉันรอก่อน
เอ๊มีใคร
พี่ไม้มันเป็นฆาตกรสายเฝ้าทุกคน
<laughs> ฉันรอครูดาวอยู่
เอ้ยเมื่อกี้ห้อง ห้องโรงเรียนเอ้ยห้องที่เป็นห้องเรียนอะหนูปั่นไว้เกือบเสร็จละ
อืม ว้าว
ห้องไหนอ่ะ
ห้องขึ้นบันไดไปอะแล้วเจอเลย
เฮ้ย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 
บรึม
อันแน่อะไร
บรึมบรึม
ข้างบนเหรอ
บรึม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 
<laughs> เป็นอะไรก่อน
บรึม
เฮ้ยข้างบน
อ้า
อะไรอ่ะคุณคุณร้องทำไม
ไม่ต้องออกมา
รู้อะไรปะ รู้ปะแหกปากไงแหละรู้แหกปากไงแหละ
เอ้าตะกิดแทนที่จะไปช่วยมันมาอยู่อะไรตรงนี้
ก็แป้งมีพลิกล็อกผมจะไปช่วยทำไมแล้ว
อือ
เอ้า น่าสงสารจังเลย
รู้ปะแหกปากไงแหละ
ออกมา
เฮ้ยมันไกลว่ะมันน่าจะหลุดว่ะ มันไกลมากเลยนะ
โหไอไอไอโต๊ะข้างหลังก็ไม่เอาไอโต๊ะข้างหลังก็ไม่เอามาเอาโต๊ะโต๊ะไกล
ไม่เอาอ่ะเอาเอาไกลๆอ่ะ
เร็ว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 หลุดออกมาหลุดมา
เอาไกลๆอ่ะ
หลุดมาหลุดมาหลุดมาเฮ้ยลาก่อนไอ้ฆาตกรบ้า
หลุดไหมหลุดไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยไปเลย
บูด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 
เฮ้ย
ไอ้
<laughs> เป็นไรแป้งเป็นไร
หนูหาของไม่เจอจะเอาของอะไรดี แล้วมันมีแต่สมุดแล้วคือสมุดพี่มันก็รู้อะ
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โถเอ้ย
เฮ้ย
ปลดเปลื้องอดีตที่ผ่านพ้นไป
หนูเศร้า หนูเศร้า พี่ไม้เป็นฆาตกรสายเฝ้าจริงๆ
หลบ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 ก่อนหลบก่อน
แต่พี่ ไม่เอา
เฮ้ยมันมีประตูนี้นี่หว่าประตูอยู่ข้างๆแป้งเลยพี่ก็ต้องเฝ้าประตู
ไม่ต้องฟัง
พวกเขาน่าจะไปอีกประตูหนึ่ง
ออกไป
มันมีประตูไหนกะ
มีนั่ง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนออกไปเลยออกไปเลย
อุ้ยอุ้ยใครปลาอะไรน่ะ
เฮ้ยเอาอะ เอาอะแล้วติดจันด้วยโอ้บอดี้บล็อกเพื่อน
อุ้ยบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกบล็อก
ออกไปเลยนะ
อะไรวะ
ออกไปเลยนะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
คนชั่ว
จำทำไมมันบล็อกอย่างนั้นนะเราจะไปยังไงวะ
บล็อกบล็อก
ผมช่วยยังไงวะเนี่ย
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยวิ่งออกไปเลย
ไม่ไหวออกแล้วผมกลับบ้านแล้วหิวข้าว
เฮ้ยคุณกลับบ้านเหรอทำไมอ่ะ
แย่มาก
<laughs> ทำไม
เอาผม
body
มี
ดิ
block อะ
คุณชาโมคุงนะครับที่ยังไม่ออกตอนนี้เขากำลังดุมดุมดอนดอนอยู่ด้านบน แหมเดินแบบชิวอ่ะพี่โมเดินแบบชิวเอ้ย
ทำไมด้านบนวะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยตำรวจไปได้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 
กระโดดเลยกระโดดเลยเออเออ
เออไปดิ
<laughs>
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 อยากหา
ดูอยู่ด้านบน รู้เลย
เก่งมากครับผม
เนี่ย
เย่
We wish you a Merry Christmas
เออใครแต่งตัวไม่เข้าทีมวะ EVAGAMER
ใช่
เย้เย้เย้